กระสี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแมวมาทำ YouTube ในช่องของน้องหยกนะคะ ลองมาทำ YouTube ของน้องหยกบ้างเนาะเพราะป้าแมวก็เลย อยากเปลี่ยนมั่งเดี๋ยวป้าแมวแนะนำ อันนี้ก่อนนะคะ เป็น เบอร์โทรศัพท์ของน้องหยกน้องเตยนะคะ เบอร์นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเบอร์นี้นะ กดไลน์ได้เลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ add ไลน์ได้เลย
add ไลน์เนาะป้าแมวก็ลืมมา add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ add ไลน์ได้เลยนะค่ะวันนี้น้องหยกน้องเตยก็มีบอนสีสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวป้าแมวจะแนะนำไปทีละกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวป้าแมวแนะนำให้ดูนะนี่นะคะ ค่ะด้านนี้เป็นพาลักษ์นะคะท่านผู้ชมเป็นพาลักษ์กระถางละ100 บาท
ใช่ค่ะ
นี่นะคะกระถางละ100 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าป้าแมวเร็วไปให้ท่านผู้ชมโทรมาหาน้องหยกน้องเตยนะคะค่ะด้านนี้เป็นเพชรพันล้านอยู่ที่70 บาท กวนอิมก็70 บาทนะคะท่านผู้ชมรวมได้อยู่ที่3กระถาง100นะคะเพชรพันล้านกวนอิมนะ ด้านนี้เป็นบอนกาบนาคราชสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะเป็นบอนกาบนาคราชแต่น้องหยกน้องเตยเขามีเป็นลูก ของนาคราชนะคะเป็นเกสรผสมกันนะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูเดี๋ยว จะพาไปดูอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้เป็นลูกไม้จอมทัพเอ้ยเป็นจอมทัพ
เป็นจอมทัพเลยค่ะ
เป็นจอมทัพนะลูกเนาะ
จอมทัพเป็นทาง
กระถางละเท่าไหร่คะ
กระถางละ100 บาทค่ะ
นี่นะคะจอมทัพกระถางละ100 บาทนะคะท่านผู้ชม
ก็จะมีไก่ทองไก่ทอง
ไหนลูกไก่ทองตรงไหนลูก
ไก่ทองค่ะ
ไก่ทองประเสริฐเท่าไหร่จ๊ะ
100 บาทค่ะ
นี่นะคะไก่ทองประเสริฐ100 บาท
อันนี้สีเบญจรงค์ค่ะ
สีเบญจรงค์สวยๆเลยเท่าไหร่ลูก
สีเบญจรงค์100 บาทค่ะ
100 บาทมีหลายกระถางนะคะท่านผู้ชมมีหลายกระถางนะเดี๋ยวก็โทรมาหาน้องหยกน้องเตยได้นะคะค่ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะด้านนี้เป็นบอนกาบนาคราชที่ป้าแมวบอกนะคะนี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะบอนกาบนาคราชแต่เป็นลูกไม้ผสมนะคะ อยู่ที่กระถางเท่าไหร่ลูก
80 บาทค่ะ
80 บาท ด้านนี้80 บาทใช่หมดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เป็นบอนกาบทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นบอนกาบนะคะ
มี80 100
ค่ะมี80อันไหน100ลูก
ไซส์100จะเป็นตัวไหนเนี่ยค่ะตัวไหน อันนี้ก็เป็นกาบคุณหญิง 100 บาท
อ๋อเป็นกาบคุณหญิงนะคะอันนี้100 บาทนะคะท่านผู้ชม ด้านนู้น เป็นกาบพระโมคคัลลานะคะเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้เป็นเกสรของพระโมคคัลลาผสมกับ นาคราชนะคะท่านผู้ชมเป็นเลยการเป็นแบบนี้นะ100 บาทใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นะคะ100 บาท มันหยุดไม่ได้ ค่ะแล้วด้านนี้นะคะ
เป็นกาบไซส์ใหญ่ค่ะนี้ 150
เท่าไหร่ลูก 150 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะ
ใหญ่มาก
เป็นกาบไซส์ใหญ่เลยเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูตู้ต่อไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะด้านนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้หูชิดสวยมากเลยเนี่ยอันนี้ นี่เหมือน อะไรเนาะ เท้าลำไพแดงนะคะคล้ายลูกไม้เท้าลำไพแดงต้นก้านเขาจะแดงมากเลยนะคะเหมือนเท้าลำไพแดงนะท่านผู้ชมค่ะกระถางนี้นะ กระถางนี้ก็มี ด่างออกมานะคะสวยๆทุกกระถางนะคะเป็นลูกไม้ ผสมนะคะท่านผู้ชมหลายสายพันธุ์นะคะ สวยมากเลยท่านผู้ชมโทรมาหาน้องหยกน้องเตยนะคะ ไซส์นี้ราคาเท่าไหร่ลูก
80 บาทค่ะ
อุ้ยสวยๆเลย แต่ไอ้ด้านนู้นอ่ะมันเหมือน นกน้อยนะคะลูกไม้นะคะนู่นนะคะลายเขามีปีกนะคะเหมือนนกน้อยนะคะนี่แบบนี้นะคะ เหมือนนกน้อย คล้ายนะคะท่านผู้ชมคล้ายนะคะป้าแมวบอกก่อนนะเป็นลูกไม้ของเขาสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะแต่ละกระถาง ท่านผู้ชมโทรหาน้องหยกน้องเตยได้นะคะด้านนี้เท่าไหร่ลูกโอ้โหสวยมากลูกไม้
อันนี้ก็ 80 บาทค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวดูนะลายแปลกๆนี่นะคะนี่ อันนี้สาย dark เลยสวยๆอันนี้เหมือนบอนม่วงเลยเท่าไหร่ลูก
ดำ ลูกไม้ม่วง
ลูกไม้ม่วงมงคลก็80 บาทสวยมากนี่นะคะ
การโอ้โห
สาย dark สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ท่านผู้ชมชอบแบบนี้ก็ได้นะคะนี่เห็นไหมคะ เหมือนบอนใบไผ่ สวยมาก อันนี้อะไรลูกกวนอิมเท่าไหร่ลูก
กวนอิม70 บาทค่ะ
โอ้โหกวนอิม
3 กระถาง200ค่ะ
นี่นะคะกวนอิมก็สวยค่ะท่านผู้ชมค่ะเขาเริ่มตั้งกอตั้งพุ่มสวยมากนะคะกวนอิม ต่อมาด้านนี้นะคะด้านนี้เป็นมะขวานอันนี้มะขวานมีหลายต้นนะคะเท่าไหร่ลูกมะขวานไซส์นี้
ค่ะ 100 บาทค่ะ
อันนี้ละมงกุฎลุ้นด่างเท่าไหร่
อันนี้มีมงกุฎกับเกาะเกร็ดรุ่นด่างค่ะเป็นลูกไม้เกาะเกร็ด
แต่เท่าไหร่คะ
100 บาท
เป็นลูกไม้ก่อเกียรติกับยอดมงกุฎลุ้นด่างเป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ100 บาทนะคะ อันนี้อะไรเหมือน
อันนั้นมนต์สวรรค์แล้วก็มีมนต์สวรรค์ด้วยนะ
อันไหนลูกเนี่ยเหรอ
ใบสีใช่ค่ะนั่นแหละค่ะจุดสีน้ำตาลแดง
100 บาทเนาะ
ค่ะมนต์สวรรค์
จ้ะ แล้วด้านนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้ไม้แยง
หนุมาน
ใช่ค่ะ อะไรนะหัก หนูจำชื่อไม่ได้แล้วเนี้ย
หนุมานจองถนนนะคะอันนี้มันขายเนาะแต่ไม่รู้นะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวโทรมา
ใช่ใช่ค่ะ มันเล็กอยู่
แล้วไอ้นี่อับสรท่านลูกเท่าไหร่
อับสร400 บาท
มีสองกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะอับสร400นะอุ้ยชายชนแดงจน เท่าไหร่เนี่ยลูก
ด้านนี้250ค่ะแดงทั้งใบเลย
นี่ท่านผู้ชม นี่นะ250 บาทถือว่าไม่แพงนะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้โห สวยๆแล้วต่อมาด้านนี้ค่ะด้านนี้200 บาท
ใช่ไหมคะด้านนี้ใช่
200 บาทเขาแดงขนาดนี้ยังไงก็ต้องแดงแดงแน่นอนนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะเขาเริ่มตั้งกอมาแล้วเนาะ200 บาทถือว่าไม่แพงนะคะ อันนี้อะไรลูก
อันนี้ลูกไม้
อันนี้ลูกไม้ทศกัณฐ์ค่ะ
เท่าไหร่จ้าลูกไม้ทศกัณฐ์
80 บาทค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมขาลูกไม้ทศกัณฐ์ก็สวยนะคะ80 บาทเขาจะกัด สีสันสวยมากเลยนี่นะคะลูกไม้บอนกาดอย่างนี้นะลูกไซส์อย่างนี้
อันนี้ไซส์100ค่ะ ลูกไม้คุณหญิง
ลูกไม้คุณหญิงนะคะท่านผู้ชมสวยมากนะคะ100 บาท แล้วก็มีต้นแม่อะไรบ้างนะลูก
ต้นแม่ให้ดู นี่จะมี
ขอบคุณยา
เสาพิญญากวนอูค่ะ
อันไหนอันไหนโสพิญญานี่โสพิญญาเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โสพิญญานะคะท่านผู้ชมโสพิญญา
อันนี้กวนอู
ค่ะกวนอู
ใหญ่มาก
อันนี้พลักษ์ป่ะ
อันนี้พลักษ์ค่ะ
ใช่ค่ะพระลักษณ์
พลักษ์จะเป็นใบแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้จอมทัพ
นี่ต้นแม่จอมทัพ นี่อะไรลูก
อันนี้เป็นจอมทัพแผงค่ะ
จอมทัพแผงเนาะยังไม่มี
แผงเป็นด่าง
ยังไม่มีลูกค่ะ
ลูกนะคะท่านผู้ชมค่ะต่อไปค่ะ
มาก
มาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นเทพอักษราเป็นลูกไม้เทพอักษรานะคะด้านนี้แข้งเขาไม่มีที่แข้งไม่มีคือเขา
ยกได้ไหม
จะสร้างหัวใช่ไหมลูก
ล้างหัวใช่ค่ะ
เขาจะสร้างหัวนะคะท่านผู้ชมเนี่ยเขาก็มียังมีติดกาบอยู่นะคะ
ลัมโบ้ด้วย
สวยๆเลยกระถางเท่าไหร่ลูก
150ค่ะไซส์ใหญ่เลย
นี่นะคะสวยมาก
ต้นใหญ่มาก
โอ้โหนี่สวยจริงๆเลย นี่นะคะฝากไปถึงคุณตั๊กด้วยนะคะคุณตั๊กขาต้นนี้สวยมากๆเลยนี่นะคะชอบสาย dark นะคะเป็นบอนกาบนะคะสวยจริงๆเลย150ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เนี่ยต้นนี้ละใหญ่มากเลยเนี่ย
ต้นนี้ก็
เท่ากัน
เท่ากันเนาะ150เนาะเดี๋ยวให้น้องน้องเตย อันนี้ใบออกจากด่างๆเท่าไหร่ลูก
ด่างค่ะ
อันนี้เป็นกาบอะไรนะ
อันนี้มีชื่อกาบพญาพันวังค่ะ
อันนี้250ค่ะ
250สวยมากเลย
มีเหลืออยู่แค่ต้นเดียวแล้ว
เดี๋ยวต้นเดียวแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วแดงๆเนี่ยละลูกสวยจังเลย
อันนี้เป็นไก่ทองแผงค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
200 ค่ะ
ไก่ทองแผง200ค่ะ
จ้ะนี่เป็นไก่ทองแผงนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะสวยมาก
สวยๆนะคะป้าแมวว่าสวยทุกกระถางเลย200ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
หายากด้วยเนาะไก่ทองแผงเนาะ
ใช่ค่ะ
200 บาทสวยมาก ค่ะต่อไปด้านนี้เลยลูก
ด้านนี้ลูกไม้ค่ะ80 บาทค่ะ
ทุกกระถางใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะโซนนี้ทุกกระถาง
ใช่ค่ะ
โอ้ยสวยมาก เป็นลูกไม้ผสมของคนไทยเราเนี่ยสวยจริงๆ น้องหยกนี่มีฝีมือนะ คุณพ่อจะผสมให้ใช่ไหมลูก
ใช่
อันนี้จะเป็นม่วงมงคล
จ้ะเท่าไหร่ลูกมงคล
100 บาทค่ะ
100 บาท
ต้น
แต่นี่ล่ะไอ้นี่ล่ะ
อันนี้กาบเงืองไว้ใช่ค่ะต้นใหญ่
เจ้ากรุงอังวะ
150ค่ะ
150ไซส์ใหญ่นะคะผู้ชมไซส์ใหญ่นะ
ใหญ่สวย ให้ดู
ค่าส่งเท่าไหร่ลูก
เหมา70ค่ะ
เหมา70กี่กระถางก็ได้นี่นะคะถ้าเมลพาดูนะกับไซส์ใหญ่นะคะ
ใหญ่มาก
กับเจ้ากรุงอังวะนะคะผู้ชมค่ะ นั่งใหม่เท่าไหร่จ๊ะ
นางไหม100ค่ะ
100แล้วอันโอ้โหนี่กาบเหมือนนาคราชเลยอันนี้ลูกเท่าไหร่
ใช่ค่ะกาบนาคราช
เท่าไหร่อันเนี้ย
กาบนาคราช ไหนมันมีไซส์เล็กไซส์
ไซส์เล็กเท่าไหร่ว่าไซส์เล็กก่อนลูก
ไซส์นี้ 250ค่ะ
จ้ะไซส์เล็ก250เนาะแล้วไซส์เล็กเท่าไหร่
ค่ะ
ไซส์เล็ก 200
จ๊ะ
ไซส์เล็ก200 ค่ะ
เป็นบอนกาบนาคราชนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นบอนใบไผ่ ติดมาลูกไม้ทศกัณฐ์เท่าไหร่จ๊ะลูก
กับลูกไม้
150ค่ะ
150 บาทนะคะนี่ฟอร์มนี้มี2ต้นนะจ๊ะ แต่มี2ต้นหลายกระถางนะคะจะโทรหาน้องหยกน้องเตยได้นะคะ ต้นนี้ขายไหมนะลูก
ต้นนี้ทับด่าง
ยังค่ะ
เก็บไปทำพันธุ์เนาะ
ค่ะ
ค่ะมาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นกวนอู มีกวนอู มีสอพิญญานะคะ นี่ตัวนี้คือสอพิญญานะคะ แล้วนี่ กวนอิม3กระถาง200นะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ70 บาทเนาะ3กระถาง200นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะป้าแมวพาชม สวยๆนะคะ เป็นบอนสีบ้านน้องหยกนะคะ สวยมาก ท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมก็ กดไลน์โทรหาน้องหยกน้องเตยได้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวพามาดูต้นแม่ด้านนี้ ด้านนี้กระถางละ50 บาท ทุกกระถางเป็นลูกไม้บอนกาบนะคะท่านผู้ชมค่ะกาบอะไรนะลูก
เทพารักษ์ปราสาททอง
ผสมเทพารักษ์กับปราสาททองนะคะ กระถางละ50 บาทนะคะ ค่าส่งเหมา70 บาททุกกระถางนะคะ นี่เป็นต้นแม่พญาพันวังใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขายไหมลูกแบบเนี้ย
ต้นแม่250
นี่นะคะไซส์แม่เลยนะคะไซส์แม่เลย 250
สูงเกือบ ฟุตครึ่ง
ฟุตครึ่งแล้วเนาะจะผสมกันยังไงเนาะพวกเราเนี่ยตัด
<laughs>
<laughs> ก็โทรมาถามน้องหยกน้องเตยนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวก็พามาดูต้นแม่นะคะท่านผู้ชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube อะไรเอ่ยลูก
บอนสีสวน
ชัญนุช
บอนสีสวนชัญญนุชค่ะ
ค่ะบอนสีสวนชัญญานุชนะคะท่านผู้ชมค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะป้าแมวฝากช่องนี้ด้วยนะป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของน้องหยกน้องเตยนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ